คำเตือน ก่อนดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดคลิปต่อไป
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะครับ มื้อนี้ก็เข้าในป่าครับผม มาเอาผึ้งคือเก่าครับ มีน้าคนหนึ่งเพิ่นมาหาแหย่ไข่มดแดงในบริเวณป่าเนาะครับ เห็นฮังผึ้งเพิ่นเลยบอกมาตีนะครับ บอกมาตี บอกมาเอา เป็นมื้อที่ 3 ที่ 4 แล้วครับ ที่หาผึ้งต่อกัน แต่ว่าคลิปบ่ได้ลงทุกมื้อนะครับ คลิปลงมื้อเว้นมื้อครับ ก็ผู้ใดที่สนใจน้ำผึ้งนะครับ สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม ทางใต้คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรให้ สามารถติดต่อได้เด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้เดือน 5 ครับ น้ำผึ้งเป็นยา เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งฮังมิ้มเนาะครับ เอ้ย ฮังผึ้งบ่ได้ โอ้ ผิดอีกแล้ว อยู่ในป่านี่ครับผม มือก็ได้บาดแผลทันได้เซาอยู่ ฮังใหญ่อยู่ครับ ได้ข่าวว่าฮังใหญ่ น้ำหวานน่าจะใหญ่ ช่วงนี้น้ำหวานดีครับ ก่อนอื่นอย่างใดก็ฝากกดติดตามนะครับผม ฝากกดติดตามแล้วสิบ่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวจักหน่อยนี่พาย่างเข้าไปเบิ่งฮังผึ้งนะครับ อยู่กกข้างใน เดี๋ยวเจอกันครับ โอเค ย่างเข้ามานะครับผม ฮังผึ้ง เห็นบ่ครับ อยู่หั่นละ มุมนั่นละ เดี๋ยวหามุมเข้าไปใกล้กัน อยู่ต้นไม้ใหญ่ เพิ่นมาแหย่ไข่มดแดง เพิ่นเห็นครับ แหย่ไข่มดแดง อู้ ขาว ฮังเป็นขาวๆ แต่ว่าน้ำหวานอวบใหญ่อยู่ อาจจะฮังอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งเด้อ เห็นบ่ครับ นั่นชายรังขาวๆ เลย น่าจะอ่อนครับ แต่ว่าลุ้นน้ำหวานกัน อ้าว บนชายรังเห็นขาวๆ เลย น้ำหวานอาจจะดีอยู่มั้ง บ่เอาบ่ได้ครับ เพราะว่า <laughs> คนขึ้นโคกหลาย มื้อวานเพิ่นก็ได้ไปฮังหนึ่งเนาะครับ ย้านเพิ่นมาเห็นเนาะ ก็จะขึ้นไปตัดเอาหัวน้ำหวานครับ ถ้าด่างอ่อนก็จะบ่เอาด่าง ตัดออกมาแค่บางส่วนนิดเดียวพอ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกมุมครับ รังใหญ่ครับแต่ว่า น่าจะอ่อนอยู่ รอลุ้นน้ำหวานเนาะ รอลุ้นหัวน้ำครับว่าจะน้ำหลายปานใด นะครับผมใช่หัวน้ำขาวๆเลยนะ หวังว่าจะมีหัวน้ำนะครับ แต่ว่า ลืมเอาขากล้องมาครับน่าจะไม่ได้ตั้งกล้อง จะถ่าย ให้อีกคนยืนถ่ายอยู่ข้างล่างนะครับว่าเมื่อได้ขึ้นตามกกไป ตามมุมกล้อง ขึ้นยากอยู่ครับมันมีงาจับช่วงแรกต้องได้ปีนขึ้นไป โอเคครับผมเดี๋ยว คอยรอเบิ่งถ่ายอีกทีนึงนะครับว่าจะได้มุมใด อู้หัวน้ำงาม น้ำสวย
หัวน้ำใหญ่แม่นบ่ โอ้โห
นี่แหละกระเป๋าเด็ก
ฮะ
มาน้ำปิดตาสวยๆ
แต่
ปาดดังลงได้บ่
แล้วแต่เลย
มันหาย อุ้ยอีกแล้ว
เล็มเอาแน่
เรียบร้อยแล้วครับผมลงมาจากต้นแล้วนะครับว่าเดี๋ยวเอากล้องขึ้นไป เลยถ่ายอยู่อีกมุมครับ <laughs> เหี้ยแตก
อีกงาม
ได้ตัดเอาด่างมานำเพราะว่ามัน ขวางทางเนาะครับมันขึ้นไปตัดเอาหัวน้ำไม่ได้เลยได้ตัดเอาด่างอ่อนลงมานำแต่ว่าน้ำหวานกับปิดตาสวยครับ ได้หลายอยู่แล้วเดี๋ยวจะกลับกล้องให้เบิ่งนะครับผมอู้หมานอีกแล้ววันนี้นี่ครับผมด่าง อ่อนสวยๆเลยขาวๆ เดี๋ยว มันอ่อนหลายจนมันน้ำนมมันออกไหม แต่ว่าสวยครับผมแบบนี้แหละกำลังปิ้งกินแซ่บๆนี่น้ำหวานของเขาพระเอกของงาน ประมาณ 8-9 โลน่าจะได้อยู่ครับหนักอยู่ นี่ เอื้อโซเอาใส่มุมก่อนให้เดี๋ยวพวกน้ำ แจ๋วครับ มานี่เรามื้อนี้โอเคครับผม จะนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมอาจจะไปเอาห้างที่เขาตัดหัวน้ำหวานลงไปแล้วหรือว่าไปหามิมต่อกันอีกเทื่อนึงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ